สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
รับเม็ดซ้ายด้วยม้าเทียม
ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ เมื่อวานก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ โดเนทมาก็ช่างยันขอกราบ ขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับนะวันนี้ช่างยันก็ นำเกมมาให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ วันนี้ชื่อเรื่องว่ารับเม็ดซ้ายด้วยม้าเทียมนะครับนะ ก็เพราะว่าถ้าเล่นเป็นม้าโยงขวานะครับนะไป รับเม็ดซ้ายนะครับ ผมว่ามันมันไม่ค่อยดีนะครับ คู่ต่อสู้เปิดรูปร่างของเม็ดซ้ายมานะครับแต้มตรงนี้นะผมก็เปิดโครงสร้างนะครับก็เป็นเหมือนม้าโยงขวานะครับแต่ว่า เปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะว่าตำแหน่งตรงนี้ก็เล่นเป็นม้าเทียมนะแล้วก็เป็นคนในผลนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณ กำจริงๆนะครับนะ ผู้ที่มากับเรตติ้งไม่ธรรมดานะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง อื้อหือ วันนี้เจอของหนักของจริงเข้าแล้วนะ แต้มนี้เขากินตัดเข้ามา แล้วผมก็เอาม้ากินจับเบี้ยเข้าไว้นะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะนะครับ ในการเดินของเรานะครับนะ ก็แล้วแต่ในความคิดนะครับว่าจะเล่นตัวไหนแบบไหนนะครับหมากรุกในการซ้อมการเล่นนะครับ อย่าไปซีเรียสอะไรมันมากมายนะครับนะดูวิธีการเข้าทำบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อนะเป็นการศึกษาแนวทางแล้วก็ หาแนวทางของตัวเองว่าเล่นแบบนี้แบบไหนดีนะครับแต่นี้เขาก็ปูเป็นสี่เบี้ยตรงกลางมาแล้วนะครับอือหือผมก็ทำลายโครงสร้าง ด้านขวามือนะฮะแทงสูงไว้ก่อนนะครับ แทงสูงเข้าไว้นะเพื่อ ไม่ให้เม็ดนะ เม็ดโคนตรงนี้เขาได้ใช้ประมาณนั้นนะครับ แต่นี้เขาก็กินตัดเข้ามานะ ผมก็มีอยู่สามตัวมีเม็ดมีโคนกินฮะตำแหน่งนี้ก็เลือกใช้เม็ดกินเข้าไปนะ ขุนเขายังไม่ได้เปิดขึ้นมานะครับอันตรายเพราะว่าด้านขวามือเนี่ยเรือเขา มีโอกาสขาดได้เหมือนกันนะถ้าเรา เดินจังหวะ คอมจังหวะอะไรให้ดีๆนะครับ แต่นี้เขาก็พยายามมาต่อเม็ดเราอีกแล้วนะอืม มาต่อเม็ด ก็ จะ ทำแต้มไหนจะเดินแต้มไหนดีนะกินตัดเข้าไปแล้วก็เม็ดแทงดีไหมนะเม็ดแทง เรืออะไรแบบนี้นะอ่ากินแต้มนี้เข้ามานะครับ เราก็ใช้เม็ดกินขึ้นมานะเราก็นะครับใช้โคนโคนกินขึ้นไปเขากินเม็ดเราก็ใช้ โคนไปปั๊มนะไปปั๊มเรือเรือเขาต้องกลับไปนะ จังหวะนี้เขาก็กินพยายามฉีกออกมานะอ่า แต่ว่าทำให้ ให้ คู่ต่อสู้นะครับพื้นที่ตรงนี้มันก็จะต่ำลงไปนะครับเพื่อนๆนะต่ำลงไป นะเพราะว่า ตัวของเรานะได้เคลื่อนเคลื่อนตัว นะขึ้นไปขึ้นไปนะครับ แต่ตรงนี้เขาก็พยายามจะหลบขุนนะจะใช้เรือออกมานะครับนะ ก็ ดูแล้ว ผมก็ ตั้งจังหวะนี้นะได้กินสองกินสองไปก่อนเลยนะครับกินกวบเข้าไป โอ้คู่ต่อสู้ใช้เรือมากดนะฮะเราก็ใช้เบี้ยขึ้นไปผูกไว้ นะฮะ ยังไงดีนะ แต่ตรงนี้เขาก็ ไม่กินด้วยนะไม่กินด้วยเขาก็อาจจะใช้โคนมาโจมตีม้าเราก็ได้นะ จะใช้โคนมาโจมตีม้า ผมก็ใช้เรือมายึดครองเรือนะฮะตรงกลางไว้ก่อนเลยนะครับนะยึดตรงกลางไว้ก่อน แต่ตรงนี้เขาพยายามจะใช้ม้าขึ้นมายืนด้านบนนะครับถ้าเรากินตัดสองตัวม้ามากินตีลูกมันก็จะวุ่นวายนะครับผมก็ยังไม่กินนะครับ แต่ตรงนี้ก็หงายเข้าไปนะ หงายขึ้นไป โอ้โหม้าตัวนี้นะก็มาได้สวยงามนะครับเพื่อนๆนะ มาจับเบี้ย จับโคนได้สวยงามนะ เพราะว่าโคนกับม้าผมเป็นสองแล้วม้าตัวหลังก็มีโอกาสขาดนะ แต่นี้ผมก็วัดใจเขานะ ถ้าเขาเอา เอา ม้ากินโคนกินสองหรือตีลูกนะตีลูกผมก็ยอมนะตีลูกขาดเราผมก็ยอมนะครับเพราะว่า เราไม่จะได้ไม่ต้องเสียกำลังพลนะฮะม้ากับเรือก็แลกกันไปนะแต่ว่า เราเราแลกมากับพื้นที่นะก็ตีลูกก็ นะกินเรือเราก็ใช้ กินเรือเขาด้วยนะครับโอ้โหแต้มตรงนี้นะครับเขาพยายาม นะต่อเรือเราออกเลยนะฮะโอ้โหไม่ให้ไม่ให้เรามีเรือ ไม่ได้ตำแหน่งนี้คนเขาขาดก็ตีลูกเข้าไปก่อน อ่า โอ้เขากินเลยครับเขากินเราก็กินด้วยนะ เขาก็ถอยกลับไปอีกโอ้ดูหมากแล้วก็นะฮะ เขาเรียกว่าเทรดหมากดูหมากแล้วก็ พอๆกันนะยังเท่ากันแต่ว่า ผมมีเบี้ยหงายแล้วนะครับนะ แต่ตรงนี้ก็พยายามนะ หมุนนะหมุนโคนมาเอ้ยหมุนขุดม้ามาครับแหม ก็หมุนม้ากลับมาอีกครับ นะ หมุนมาต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือมาต่อแล้วเนี่ยเราก็เป็นเป็นเป็นต่อเบี้ยหงายนะ แต่นี้เขาไม่กินเขาใช้โคนขึ้นมานะ ก็ได้ทีเดินจังหวะที่เดินขึ้นมานะ ตำแหน่งนี้เขากินม้าเข้าไปก่อนเลยนะ เราก็ได้เปรียบเม็ดตัวหนึ่งนะ เม็ดหรือเบี้ยหงายเนี่ยตัวหนึ่งนะเขาก็พยายามกินฉีกออกไปกินตัดออกไปนะ แต่นี้ก็ ใช้เรือมาจะมาตีลูกเราไหมนะ จะมาจับโคนจับเม็ดเราหรือเปล่าเบี้ยเราหรือเปล่านะ ก็ขึ้นขุนไปนะ แบบนี้เขาก็ กินโคนนะ ตำแหน่งตรงนี้ก็โคนกับ เบี้ยหงายก็ต้องพยายามรวบรวมพลนะเข้ามาด้านตรงกลางนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีความหมายเพราะว่าโคนจะขึ้นไปสูงมากเกินไปนะ ก็ต้องดูนะฮะ ขุนกำจริงๆนะฮะ จะไปแต้มไหน เข้ามาแต้มนี้นะ ผมก็ต้องใช้ขุนขยับก่อนนะครับนะเพราะว่าอาจจะมา จับใต้โคนเราอะไรแบบนี้ก็ได้นะแล้วมาใต้ริมนะจะกินเบี้ยเราก็ได้นะแต้มนี้เป็นจังหวะที่ผมให้กินเลยนะครับเบี้ยริมนะถ้าเขากินเรือเขามีโอกาสตายสูงนะฮะ ผมก็หลอกให้เขากินเลยนะแต่เขาตีลูกเราไม่ได้นะครับนะ เขาจะกินไหม เขากินนี่ผมว่าขุนไปติดนี่เรือเขาออกไม่ได้นะก็ติดอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ตรงนี้เขาพยายามระเบิดออกเลยนะอ้าวระเบิดออกก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาทิ่มขึ้นมานี่หวังให้เรากินสองนะเราก็กินเข้าไปนะสองก็กินครับกวบเข้าไป เขากินมาก็กินอ่ากินแล้วก็กินกวบเข้าไปนะครับ นะ เรือเขาก็ ยัง ต้องต้องใช้ทีเดินอีกหลายทีนะ แต่ตรงนี้ก็ผมก็ต้องพยายามนะ ย่อเรือมานะกลัวเขากินแยกนะกินเบี้ยนะกินเบี้ยแล้วก็เรากิน โคนเขาเราก็ใช้เรือตีลูกกินเรือเรานะครับแต้มตรงนี้นะครับนะก็ต้องย่อมาไว้หน่อยนึงนะครับ จังหวะตรงนี้เขาก็กลับไปนะฮะเราก็อาจจะนั่นนะมาจับ มาจับเอา มาจับสองเรานะมาจับสองเรา ตรงนี้ก็ ผมดูแล้วก็สองก็ไม่เป็นไรครับนะ ลองดูสิครับตรงนี้นะผมตีลุกเข้าไปนะ ให้เขากินสองไปเลยดีไหมนะ วัดใจกันไปเลยนะครับนะ เขากินเราก็เหลือโคนอ่ะเอาตีลุกเข้าไปเอาเขากินด้วยกินแล้วก็กินอ่ะ แต้มนี้เขาก็กินเข้ามาอีกโอ้โหนะเขาได้กินสองนะครับตรงนี้ ผมก็ เอาเรือมาย่อผูกกันกันไว้ก่อนนะฮะมาผูกกันไว้ก่อน เขาดันมาก็พยายามมาขึ้นมา กันมาผูกไว้ โอ้โหเขากินจนได้นะครับเบี้ยตัวนี้นะ ตรงนี้ผมก็ไม่กินนะครับไม่กินนะมันกินไปไม่ดีนะครับก็ เอาโคนขึ้นไปนะครับ นะ โคนขึ้นไปนะ แต้มตรงนี้เขาก็พยายามนะขึ้นมาผูกเบี้ยเขาด้วยนะครับ ผมก็ดูแล้วว่า ก็ ยังไม่ไม่น่ามีอะไรมากนะครับนะต้องพยายามถอยโคนกลับมานะเอาเรือไปผูก ไม่ให้เขาจับสองให้ได้นะ และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ก็ต้องกันว่าขุน เขาจะมาหน้าโคนเขาเราตีลุกเราจนนะครับแต้มตรงนี้นะต้องดูให้ดีนะ ตรงนี้ก็ตีลุกเข้าไปก่อนนะฮะ ที่ตีลุกเข้าไปนะต้องการใช้โคนกลับมานะอ่าใช้โคนกลับมา ถ้าเขามาติดปุ๊บก็ก็เอาโคนลุกอีกทีหนึ่งแต้มตรงนี้เขาจะมาลุกแล้วนะครับนะจะมาลุกเรานะ ก็ขยับ เรือนะกัน กันขุนด้วย กันขุนแต่ว่าขุนเขาก็มาติดเรือนะแต่เรือเราก็ยังไม่ขาดนะครับ นะตำตำแหน่งตรงนี้จังหวะตรงนี้นะดูให้ดีๆนะครับเพื่อนๆนะ เขาถ้าเขาใช้ เรือมากดโคนเรือเราขาดนะครับแต่เรามีจังหวะเนี่ยเขาเรียกจังหวะที่หน้าแบบนี้จังหวะทีเดินนะเราเราได้ทีก่อนนะครับเราก็แทงลุกเข้าไปก่อนนะครับ เขาขึ้นมาไม่ได้นะก็ต้องลงไปนะครับถ้าลงไปเราก็ใช้ โคนดันขึ้นไปนะครับเพื่อนๆต้องพยายามดูตรงนี้ไว้นะครับนะ พยายามดูให้ลึกๆตรงนี้ไว้ แบบนี้ก็ทำให้เราได้เปรียบแล้วนะครับนะ เขาตีลูกตรงนี้ไม่มีความหมายเพราะเรามีทางออกอยู่แล้วนะครับเราหาทางออกไว้แล้วนะ แล้ว ขุนนะอยู่หน้าโคนนะหน้าโคนของเราทั้งสองดอกแล้ว สองตัวนี้นะครับ เขา เขาหงายไม่ได้นะครับหงายก็กินสองนะครับแต่มันก็ออกเสมอนะฮะแต่ผมก็คงไม่กินนะครับ แต่ตรงนี้ก็พยายามนะ อ่าเอา โคนไปลุกแล้วก็พยายามขึ้นไปบี้เขานะครับ อย่างนี้ก็ต้อง โคนเอาเรือหรือเอาโคนดีครับโคนดีกว่านะฮะลุกเข้าไปนะครับ ไปตรงไหนนะมาแต้มนี้ก็ลุกเข้าอีกครับนะ จังหวะลุกก็เป็นของเรานะครับระวังให้ดีนะครับขุนเราจะตายไหมอ๋อก็ตีลุกเรามีตัวมีตัว มีทางไปเรามาข้างหลังเขาได้นะ เขาก็พยายามเข้ามาหาเพื่อนๆเขานะ แต่ตรงนี้ผมก็พยายามนะไปโจมตีขุนนะ ก็ใช้เรือขยับนะหวังจะตีลูกกินเรือฟรีนะ แต้มตรงนี้เราก็ดูแล้วนะเขาตีลูกเราก็หลบหลบได้นะ เราก็ตีลูกเข้าไปอีกทีนึงก่อนนะ ขยับลงไปแล้วก็พยายามนะครับใช้โคนนะโคนขึ้นไปลุก ก็แทงลุกเราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรนะ จังหวะตรงตรงนี้นะก็เอาเรือลุกนะก็ไม่ได้เป็นไรก็ลงมานะครับอืม โคนยืนอยู่คู่กันนี่ ขุนก็ติดไม่ได้นะ เขาก็เอาขุนลงไปกันนะก็หนีเรือไปทีนึงก่อนนะครับ จะเอาไปตรงไหนดีนะ จะไปซ้ายไปขวาดีนะครับก็ว่าไปนะแต่นี้ก็ลงมาด้านล่างนะครับนะ เขาก็พยายามจะเอามาตีลุกตรงนี้มันไม่มีไม่มีประโยชน์นะ ผมก็ใช้โคนกลับมาเลยดีกว่านะครับนะกลับมา เขาก็หงายไม่ได้นะครับแล้วโคนสองตัวนี่ยืนคู่กันแบบนี้นะครับ ขุนก็มี มีหนาวครับนะเพราะมันเขาเรียกเต็มหน้าโคนเต็มหน้าโคน แต่นี้เขาพยายามออกไปก็ตีลุกเข้าไป ไปแต้มไหนอ่าแต้มนี้มาอย่างนี้ก็เอา โคนขึ้นไปนะเขาขยับขวาไม่ได้นะครับขยับขวานี่จนเลยนะครับนะ แต้มตรงนี้เขาขยับไม่ได้ ถ้าแบบนี้เขาก็เอาเรือมากันนะกันไม่ให้เราลุกนะถ้าลุกลุกก็กินสองนะครับนะกินสองเราก็ชนะเขาไม่ได้นะโอ้โหมาดูเวลา เวลาเหลือน้อยอีกแล้วนะครับ นะใช้พลังงานในการ คิดค่อนข้างจะพอสมควร แต้มนี้เขามาต่อเรือนะครับต่อเรือเราไม่เอานะเราเราเราไม่ต้องการต่อเรือนะ นะ เรายังไม่ได้ต่อเรือแล้วนะเราก็หนีนะหนีไว้ก่อนนะครับ แต้มตรงนี้ผมดูแล้วนะปล่อยนะครับ โคนกับเบี้ยตรงนี้นะเราไม่เอาแล้วนะเราจะกินขุนแล้วนะครับเพราะว่าขุนเขาอยู่ตำแหน่งไม่ดีแล้วโคนเรายืนด้านหน้าสองตัวด้วยนะฮะ นี่ มาแบบนี้ก็ตีลุกขึ้นไปนะแล้วก็ใช้ขุนขึ้นไปนะครับนะตีลุกก็ น่าจะจนแล้วนะครับเพื่อนๆนะเบี้ย กับโคนตรงนี้ไม่มีความหมายแล้วนะครับ นะ ก็ ก็จะต้องแก้ยังไงแค่นั้นเองนะครับนะ ดูแล้วขุนกำจริงๆก็น่า จะตามนะตามนั้นนะครับแต่นี้เขาใช้โคนมาไล่เรือก็นะไม่สนใจนะครับให้กินเรือไปนะแต่เราจะกินขุนลุกเข้าไปนะครับเขากินก็เอาเรือเอาโคนกินลุก จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่โดเนทเข้ามาด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กับช่างยันนะครับ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย